โอ้ยใครอ่ะ
โอ้ยใครอ่ะโอ้ยหน้าคุ้น
โอ้ เฮ้ย เอาคิว
พี่เอาพี่คิวมาได้ไงนี่
เอา
ฮะ
โหลตื่นตื่น
โหล test test
มันจะง่วงหรือเปล่าอาจจะนอนพักผ่อนก็ได้
แล้วมันนอนอะไรห้องนี้นี่ไม่ร้อนเหรอพี่
ไม่รู้ดิไม่รู้ดิ
นี่ห้องเก็บเอกสาร
ไปก็ได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไง
โอเค
เนื้อกุ้งรสปู
เอาอะไรนะคะ
เนื้อกุ้งรสปู
โอ้โห เขาถือมีดแล้วพี่เขาถือมีดแล้ว
เนื้อกุ้งรสปู
<laughs> ก็
เอา
ไม่
ยังจะไป
เนื้อกุ้งรสปู
กลัวหรอก
คุยกับเขา
ใช่ไหมคะ
ใช่ คนเหมือนกันขอโทษจะกลัวทำไมวะแซม
<chuckles>
เฮ้ย
อันนี้ค่ะ
อันนั้นมันเนื้อปลาแซลมอนไม่ใช่หรอ
แบ่งผมด้วย
มันก็เหมือนกันแหละมาจากทะเลเดียวกัน
แบ่งผมด้วย
อ้าว
เอาเหมือนกันใช่ไหมคะสองคน
ใช่ครับ
นี่ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูลืมปิดแชทกูปิดแชทก่อน
โอ้โห ผมก็ลืมปิดเห็นอะไรนี่
อ้าวยกใหม่ยกใหม่อันนี้มันเนื้อปลาแซลมอนเอาย่างให้ผมด้วยสิ
โอ้
โอ้โ
โอ้ยมันมา
ย่าง
ห
จากทะเลเดียวกันแหละค่ะมันก็ไม่ต่างกันหรอกกินกินไปเถอะ
ไม่ได้ย่างด้วย
ติดก้างปลากระเป้าแทงคอ
ไม่
โอ้ย
ผมตายพอดี
ทอดทีด้วยสิ
เจนอะอยู่นะ
โอ้ยกินกินไปเถอะมันมาจากทะเลเดียวกันมันก็เหมือนกันแหละไปแล้วปิดร้าน
ไม่
อะไรวะ
ไล่ออกดีไหมเอาไม่ใช่
อ๋อ
แล้วทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย
งาน
นานามันเดินมาเลยอยู่ไหน ตามว่าเฮ้ยทุกคน อะไรวะหัวหน้าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
หัวหน้าโดน
โดนจับตัวไป
หัวหน้าโดนข่มขืน
หัวหน้าโดน ไม่หัวหน้า
หัวหน้าโดนข่มขืน เฮ้ยทุกคน
แล้วแซมตรงนี้มันทำ
ตูดอ๋อ
ทุกคน
อุ้ย
ใครอะ
หัวหน้าโดน SCP ไดโนเสาร์จับตัวไปอ่ะ
อุ้ยอะไรอะ
ฮะหัวหน้าเนี่ยนะ
เฮ้ย
ใช่
ไป
หัวหน้าโดน SCP จับฮะ
SCP ไดโนเสาร์เหรอ อุ้ย
ใช่
น่ากลัว
หัวหน้าเขาไม่มีปัญญาเอาตัวรอดเหรอวะ
<laughs> เออนั่นดิพี่เป็นถึงขั้นหัวหน้าเป็นหัวหน้าได้ไงเนี่ย
เออเฮ้ยก็ว่าทำไมวันนี้มันเงียบ
เออหัวหน้าไม่อยู่นี่เอง
ๆแล้วเราต้องทำไงอ่ะเราต้องไปทำอะไรอ่ะ
เราต้อง
อุ้ย
ต้องไปช่วยเขา
ไปช่วยดิพี่เขาเป็นหัวหน้าเราเนี่ยแต่เขาเบื่อ
เราต้องไปช่วยเขาไง
เราต้องไปช่วยเหรอเขาอยู่ไหนอ่ะ
เขาเป็นหัวหน้าบ้าเลยโดนจับ
แต่มันขึ้นบนหัว จริงเนี่ยจริงบนหัวเนี่ย
ขึ้นอะไร โอ้
สามสอง สามสองหนึ่ง แล้วเราต้องทำไงนะ
เราต้องไปช่วยดิพี่ เขาเป็นหัวหน้าทั้งที
เรา เราช่วยที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ หน้าศูนย์วิจัยอ่ะ
นานารู้หรอ หน้าศูนย์วิจัย <laughs> แค่หน้าศูนย์วิจัยเองเหรอ
เออ
เขาเดินมาไม่ได้เหรอ
เขาไม่มีปัญญาเดินมา
ขาเขาหักเหรอ อ๋อ
มันเป็น
บ้าเหรอเขาโดนจับตัวไป
SCP ไดโนเสาร์ เฮ้ย
อ๋อเหรอ
เออว่ะ
ไดโนเสาร์จับตัวหัวหน้า
เราต้องไปช่วย เราต้องไปหาคุณชิดโทสไปทำอุปกรณ์ก่อน
ใช่ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันละเอียดยังไง
SCP ไดโนเสาร์มันเป็นตัวไงอ่ะ นี่ตัวแบบนี้เลยเหรอ
โอ้ยน่ารักหัวหน้าโหถ้าตัวแค่นี้หัวหน้าไม่มีปัญญากลับมาเองผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะพี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูก่อนเราลองไปดูก่อนเฮ้ยไม่บ้านไม่มีอาหารอย่างอื่นแล้วเราผมหิวเราต้องไปช่วยหัวหน้านะ
อ๋อ คุณชีโต๊ดคิดยังไงที่หัวหน้าโดนจับไปครับ
คือนี่คือ อาวุธใช่ไหม คิดยังไงที่หัวหน้าโดนจับไปเหรอก็โอ้โหอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากปล่อยให้ตายอย่างหนึ่งก็คือแบบ
<chuckles>
ยังไม่ได้เงินเดือนเลยอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
สกาเนี่ยแซมโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 ตูดหักตูดหักโอ้ยตูดหัก
โทษ
<laughs>
โทษโทษแซมแซมเอาปืนนี้ไปปืนนี้ไหม แซมเอายาไป
เออก็ดีเหมือนกันนะ
โอเคพี่
แล้วนี่คีคืออะไร
เลสเดินตรงไปอะเลส
มึงมันจูราสสิกเวิลด์เลยอะมึง
ต้องบอกว่าไง
เลสเจอยังเลส
อยู่ข้างหน้าอีก 3,000 กิโลเมตรค่ะ
ตรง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 จาก ตรงจากทางไหนพี่
มอไซค์ดำดินเฮ้ย นี่มอไซค์ดำดินวะ ลองลุกออกเข้าใหม่ดิ มันดำดินอะ
ไม่ดำนะพี่
อะไรดำอะไรไม่ดำเลส
ดำ ไข่พี่ พี่ชงอะไรของพี่วะ
<laughs> ขออีกรอบเลยขออีกรอบ เอาใหม่เอาใหม่
ไม่
ที่ทำไมมอไซค์ดำดินอะ
อ่ะมันไม่ดำอะพี่
อะไรมอไซค์เหรอ
แล้วแต่พี่ดีชงใหม่ที่ชงใหม่จะเอาให้ฮาชงไม่รอเล่นแหละกูจะตอบรถไม่ดำพี่อย่างนี้ก็ไม่ได้พี่เดี๋ยวไม่ฮา
ตามมาค่ะตามมา
ใช่ครับ โอ
โอ้ย้
เออลองชนดิพี่
ระวังครับระวังครับ ขับรถ
เฮ้ยระวังชนครับ <chuckles> มีใบขับขี่ไหมได้ครับ
<laughs>
ขับขับครับขับขับ
ไม่มีค่ะ อันนี้รถขโมยมา
เอ้า
เอา
คุณแม่บ้านครับขับครับ
มันมาจากไหนไม่เคยเห็นเลยตรงนี้ไม่เคยมา
เป็นโครงกระดูกอุ้ยไม่เหมือนกระดูกเลยแซมไม่ได้เงินเดือนนะเว้ยหัวหน้าเขาอยู่กับเขาอะเอ้าเฮ้ย
เอาแล้วหัวหน้าจริงเหรอเนี่ย
ผมจะเป็นหัวหน้าคนใหม่เอง
อุ้ย เสียใจด้วยนะ อุ้ยหัวหน้าพวกเราเลยนะ ไม่น่าเลย จะแข่งเหรอครับคุณปีโต้โอ้ย
โอ
คุณจะแข่งเหรอ
ก็มาสิครับ
เอ้า
โอ้ยน้ำดิน
เฮ้ยอย่าเรียกผมคุณฟีโต้ผมคือหัวหน้าพวกคุณนะ
อ๋อ
รถดำดินไปแล้ว
โอเคครับหัวหน้าโอ้ย รถหัวหน้าเลยนะหัวหน้าคนใหม่นะแซมถ้าเป็นรอยไม่แต่นิดเดียวอาจจะโดนหักเงินเดือนก็ได้นะ
โอ้ ไม่
ขอโทษครับ โอ้ย
จอดให้ดีนะ เดี๋ยวผมก็ไล่ออกเลยเฮ้ยจอดให้ดีๆเดี๋ยวผมก็ไล่ออกเลย
เออ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เออ
ชุบ ชุบ โอเคโอ
ปาปา
ดีมาก
เค
แซม
ดีมากเดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้
ขอบคุณครับ
โอ้
อ๋อพี่คิวตื่นยังเนี่ยพี่โอ้โหไปเป็นชั่วโมงเลย
แซม ไปดูดิไปดูดิ
นั้นห้องนี้ก็ต้องเป็นของฉันสินะ
โอ้โห
เอาด้วยรอด้วย
เฮ้ยเอ้า
พี่คิวโอ้โห
ทำไม มีสองอ่ะอ่ะ โอ้ย หรือว่าตายวะ เฮ้ยอาจจะหักเงินเดือนเอาไม่ใช่
แม่บ้าน
ไปแซม
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง ผมยังเก็บของไม่เสร็จเลยโอ้โห เอาแล้วปืนมันมาจากไหนอีกนี่
ใส่ไปดีใส่ที่เดิม
ใส่ไม่ได้มันไม่มีช่อง
เนี่ยเนี่ย เออใส่ไปสิ
ไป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 
ไป กลับไปทำงานดีกว่า
โอ้ยชีวิตโอ้ยเหนื่อยจริงเลย
ครับ
ไม่ตอนเราไปใช้มือแหกคุกออกมา
ไอ้เหี้ย
พ่อ มึงเป็นเดอะฮักเหรอไอ้เหี้ย
เออมันก็ทำแบบว่าใช้มือแหกออกมาแบบเออ
ทุกคนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้าคุณต้องเป็นหัวหน้าของหักเงินเดือน
อันเนี้ย เราจะใช้โทรศัพท์นี่ไหม เดี๋ยวเลยก็บอกนานา แบบ เลสแบบฮัลโหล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 มีใครอยู่ไหมอะไรเงี้ย
โหลโหลโหลมีใครอยู่ไหม
ไม่โย
สาม สามสองหนึ่ง
เฮ้ยทำธุระเสร็จทีกลับดีกว่า ไปไป
แบบผมไม่เลอะเทอะ
เอาอีกพูดทำอะไรเนี่ย
อ๋อขอโทษ
<laughs>
เป็นมาแล้วเป็นมาแล้ว
อ่ามามา เฮ้ยในที่สุดก็ทำการบ้านฮะ ในที่สุดก็ทำธุระ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยส่งกลับมา
พี่เขาทำไมอ่ะ พี่เขาทำไม
มึง
ทำการบ้าน
มึงเริ่มขำแบบเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะทำกลับบ้านฮะ ไอ้เหี้ยทำไอ้เหี้ยทำกลับบ้านดิ
เป็น โอ้โห
เดี๋ยวเลสมึงจะเริ่มมาตอนไหนนะ
โอ้ยมึงจะพูดทำไม
เอ้าอ้อมเหรอเอานึกว่าเสร็จแล้ว
เออ ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยขอโทษขอโทษเอาเป็นมาแล้วเป็นมาแล้วเป็นหูฟัง
ไอ้
กูนะ
ไอ้เหี้ยมึงแบบ
เอาละแบบ
ไม่ค่อย
โคตรฮากูบอกเลยเนี่ยข้างหน้าอันนี้โคตรฮาเลย
เออ เอา
<laughs>
ไอ้ขับรถ ขับรถ
จะขำทำไมวะ
มึงว่าจี้จะหายเลยเลส ไอ้เหี้ยแล้วพี่ดีแม่งก็ขำตามด้วย
มันก็ขับดิไอ้เหี้ยต่อดิ ไอ้